หากไม่มีคุณยาย ก็ไม่มีวัดพระธรรมกาย ไม่มีพวกเราที่ได้สร้างบุญในทุกวันนี้ ขอเชิญชายไทยทุกท่าน เข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรม ครบรอบ 117 ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขน นกยูง อบรมระหว่างวันที่ 4 มกราคม ถึง 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ตัดปอยผมและปลงผม วันเสาร์ที่ 10 มกราคม เวลา 9 นาฬิกา ณ วิหารคด 11 บรรพชาอุปสมบท วันเสาร์ที่ 17 มกราคม ณ อุโบสถวัดพระธรรมกาย ตักบาตรฉลองพระใหม่ วันจันทร์ที่ 19 มกราคม เวลา 7 นาฬิกา ณ วิหารคด 11 ปฏิบัติธรรมพิเศษ วันที่ 2-15 กุมภาพันธ์ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 096-795-3472 หรือ 083-559-9565